ใจสถานการณ์ของเขาแต่ว่าแอนอยู่ในจุดที่แอนพูดอะไรแทนเขาไม่ได้เลยอย่างแอนแอนก็ได้แต่บอกว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยแอนอยู่ข้างนัทนะอะไรเงี้ยคือหมายถึงอยู่ข้างๆเขาแอนว่าเขาตั้งรับได้อะเขาแข็งแรงเขามานานมากแล้วค่ะ แล้วก็เลยทำให้เหมือนแบบมีเหมือนแบบมีป่องๆนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะมันเขมวมันก็ไม่เข้าอะไรเงี้ยมันเป็นชนิดของเขาอะไรเงี้ยใช่ค่ะ ก็เข้าใจเขา
ได้อัปเดตกันเรื่อยๆใช่ไหมพี่แอน
เรื่องสุขภาพ
ก็อัปเดตกันค่ะอัปเดตกันก็คุยกับเพื่อนอยู่ตลอดเวลาค่ะค่ะ
จริงๆมีอะไรน่าเป็นห่วง
เออเพราะหลายคนก็เป็นห่วงพอ่คำว่าเนื้องอกขึ้นมา
ใช
อ๋อก็คือมีเรียเขาจะเป็นคนรู้ตัวเขาเองแล้วเขาจะมีปัญหาเนี้ยมาตั้งแต่อายุ16แล้วอะค่ะ คือเหมือนเขาเป็นเขามานานเราได้ยินอยู่เรื่อยๆเพียงแต่ว่าเขาก็มีผ่าออกไปบ้างแล้วแล้วก็ รอบนี้ก็เหมือนมันก็กลับมาอีกหรือมันจะเป็นอันใหม่อันนี้อันไม่แน่ใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ มันก็จะมีระยะของมันผู้หญิงอะค่ะว่าโตเต็มที่ไม่ได้เกินเท่านี้ถึงเวลานั้นอาจจะต้องเอาออกหรืออะไรเงี้ยมีเรียเขาคงมอนิเตอร์ของเขาอยู่ว่าเขาถึงเวลาเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่ามันไม่ใช่นึกแบบมีปุ๊บไปตัดเลยนึกมีลุกไปตัดเลยคือเรามันไม่ได้ผ่าท้องกันได้บ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เขาอาจจะดูแล้วอะค่ะ
มันไม่ได้เป็นเนื้อร้ายอะไรใช่ไหม
คือด้วยความเขายังไม่ได้ผ่าออกเลยเราไม่รู้ต้องถามมีเรียอะไรเงี้ยแต่ณตอนนี้เพื่อนก็ดูดีไม่ได้มีอะไรแล้วไม่ได้บอกอะไรเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นห่วงนะคะตอนนี้ทั้งเรื่องอาการป่วยแล้วก็ข่าวลือเรื่องครอบครัว
เออดราม่าครอบครัวของเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เข้าใจแต่มีเรียเขาเป็นผู้หญิงที่เขาผ่านประสบการณ์ที่ แอนว่าเขาตั้งรับได้อะเขาแข็งแรงเขาแข็งแรงมาก
จริงๆพี่นัทมีมาปรึกษาพี่แอนเยอะไหมคะในเรื่องที่เป็นเรื่องส่วนตัวของเขาเรื่องครอบครัว
เราไม่ได้ปรึกษากันหรอกค่ะแต่เราจะอัปเดตว่าแบบ อัปเดตกันมากกว่าอย่างแอนแอนก็ได้แต่บอกว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยแอนอยู่ข้างนัทนะอะไรเงี้ยคือหมายถึงอยู่ข้างๆเขาอะไรเงี้ยให้เขาบอกเราได้เลยเราก็เขาพร้อมเมื่อไหร่เดี๋ยวเขาโทรมาเองอะไรเงี้ยค่ะก็บางทีเขาอาจจะหายไปก่อนสัก4-5 วันแล้วเดี๋ยวพอเขาพร้อมแล้วเขาจะโทรมาอะไรเงี้ยค่ะในทุกๆเรื่องตั้งแต่เด็กแล้วค่ะคือเราต้องปล่อยเขาจำศีลของเขาแป๊บหนึ่งอ่ะคือเขาจะมี
ถ้าจำสิ
character ของเขาว่าเขาต้องจำศีลแป๊บหนึ่งเหรอแล้วเขาค่อยออกมาสื่อสารอะไรเงี้ยค่ะ
ถ้าจะก่อน
คืออย่างตอนที่มีข่าว
พี่อ้ำ
กับพี่อ้ำเนี่ยค่ะได้มาปรึกษาพี่แอนบ้างไหมคะ
คืออย่างที่บอกอะเขาไม่ได้เคยปรึกษาอะไรแอนของมีเรียเขาจะ สำเร็จเสร็จสรรพมาแล้วเขาถึงอัปเดตเนี่ยไหมคะเหมือนเขาตัดสินใจมาแล้วเขาถึงค่อยมาอัปเดตอะไรอย่างงี้มากกว่าว่าเออให้คนใกล้ตัวได้อัปเดตไปด้วยกันว่าได้ยินจากปากเขาเองเป็นแบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ตอนนี้ยังไม่มีอะไร
แล้วพี่แอนก็
อย่างณตอนนี้
พี่แอนก็จะเคารพความเป็นส่วนตัวคือเราก็จะไม่ถามก่อน
ไม่ถามก่อนค่ะเราไม่ถามก่อน
แล้วอย่างณตอนนี้หลายๆคนก็เป็นกังวล
เรื่องสถานะ
เราสบายใจได้ใช่ไหมคะว่ามันยังเป็น
เรื่องครอบครัวยังแข็งแรงอยู่ไหม
ยังโอเคอยู่
เดี๋ยวให้มีเรียมาพูดเองดีกว่าค่ะ <laughs> คือแอนก็เข้าใจสถานการณ์ของเขาแต่ว่าแอนอยู่ในจุดที่แอนพูดอะไรแทนเขาไม่ได้เลยอะไรเงี้ยแอนก็เป็นห่วงอย่างเดียวตอนนี้ก็คือเราก็อยู่ข้างเขาเท่านั้นเองไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเราก็เป็นเพื่อนเขาตลอดไปอะไรเงี้ย
ตอนนี้มีการนัดเจอกันบ่อยๆไหม
เดี๋ยวจะนัดเจอกันเนี่ยอีกอาทิตย์หนึ่งเนี่ยค่ะค่ะก็ขอเขากลับจากต่างประเทศให้เขาแบบชิลๆเสร็จงานคอนเสิร์ตแล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันอะไรเงี้ย